จากสินค้าชุมชนอันทรงคุณค่า สู่การพัฒนาอย่างยิ่งใหญ่ เพิ่มศักยภาพสินค้า GI ไทย สู่เวทีการค้าโลก GI สุดยอดผลิตภัณฑ์เมืองไทย ความภาคภูมิใจของชุมชน นับเป็นความสำเร็จของภาคเกษตรและประเทศไทย ที่สินค้า GI ได้รับการตอบรับและเติบโตขึ้นอย่างก้าวกระโดด ทั้งในมูลค่าการจำหน่าย ศักยภาพสินค้าส่งออก การได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในงานสำคัญยิ่งใหญ่ ซึ่งได้รับความชื่นชมอย่างล้นหลามจากนานาประเทศ เป็นสิ่งชี้ชัด และพิสูจน์แก่ชาวโลกแล้วว่า สุดยอดสินค้า GI แนวหน้าของโลก คือสินค้า GI ไทย และด้วยความเป็นหนึ่งเดียวแห่งอัตลักษณ์เฉพาะถิ่น ที่ถูกหลอมรวมในสินค้าสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์อันทรงคุณค่านี้ กรมทรัพย์สินทางปัญญา กระทรวงพาณิชย์ แม่ทัพใหญ่ในการขับเคลื่อน GI ทั้งระบบ พร้อมเร่งเครื่องผลักดันสินค้า GI ให้สามารถเติบโตได้ในทุกมิติ ซึ่งหนึ่งในภารกิจสำคัญแห่งปีที่ยกระดับขีดความสามารถทั้งสินค้าและผู้ประกอบการก้าวสู่เส้นชัยความสำเร็จแบบขาดลอยคือ โครงการพัฒนาสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ไทย ผ่านการพัฒนาบรรจุภัณฑ์เพื่อสร้างความโดดเด่นให้กับสินค้า GI ไทย
สินค้าสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ ถือเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีความสำคัญกับชุมชนของคนไทยทั้งประเทศ กรมทรัพย์สินทางปัญญามีภารกิจในการผลักดันให้เกิดการขึ้นทะเบียน กำหนดการควบคุมมาตรฐานสินค้า การส่งเสริมช่องทางการตลาด และสิ่งที่สำคัญอีกประการหนึ่งคือการพัฒนาบรรจุภัณฑ์ซึ่งกรมได้ร่วมกับนักออกแบบ ผมเชื่อว่าจะเป็นการสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับผลิตภัณฑ์ GI ของคนไทย และสุดท้ายจะนำไปสู่การพัฒนาชุมชนอย่างยั่งยืน
กรมทรัพย์สินทางปัญญา กระทรวงพาณิชย์ ได้เชิญนักออกแบบมือรางวัลระดับประเทศที่มากด้วยประสบการณ์ และผลงานด้านการออกแบบบรรจุภัณฑ์ผสานพลังยิ่งใหญ่ พลิกโฉม 10 สินค้า GI ไทย ให้ตรงกับความต้องการของผู้บริโภค ทั้งตลาดในประเทศและตลาดต่างประเทศ และนี่คือโฉมหน้าของ 10 สินค้า GI 10 ความยิ่งใหญ่ ที่เกิดขึ้นในปี 2566 นี้
ผลิตภัณฑ์ของเราคือยังขาดทันสมัยทื่อๆตรงที่เราคิดเองทำเองรูปลักษณ์มันไม่สวยงาม
บรรจุภัณฑ์แต่ก่อนก็แบบบ้านๆเนาะอยากได้บรรจุภัณฑ์ที่สะดุดตา
ที่ผ่านมาเราดูแล้วเหมือนกับมันก็จะเป็นพื้นๆทั่วไปอะค่ะ
บรรจุภัณฑ์เดิมเราออกแบบมาตั้งแต่ปี 61 ผ่านมาหลายๆปี คือต้องการเป็นแบบใหม่ที่มองแล้วดูดีขึ้น modern ขึ้นทันสมัยมากขึ้น
ให้โจทย์ทางนักออกแบบไปนะครับว่าเราอยากได้ผลิตภัณฑ์ที่ทันสมัยเป็นเอกลักษณ์ของลูกหยียะลัง
แนวคิดในการออกแบบเราเริ่มไปหาตั้งแต่อัตลักษณ์นะคะ
เราใช้ข้อมูลเกี่ยวกับวิถีชีวิตความเป็นอยู่ผู้คนหรือการแต่งกาย
เราก็พยายามใส่ความประณีตใส่ความ craft ลงไปในลวดลายของมันเต็มที่มากที่สุดที่จะทำให้ product เนี่ยมันดูแล้วยกระดับแล้วก็พรีเมียมมากขึ้นด้วย
พอเข้าห้องประชุมใช่ไหมคะอาจารย์ก็ให้ดูตั้งแต่โลโก้เลยค่ะถูกใจมากค่ะคือเราเลือกโลโก้ที่2นะคะ
คือมองแล้วก็ถ้าไม่รู้จักก็คงแบบ หยุดดูนิดนึงสะดุดตา สวยถูกใจค่ะ
มันสวยครับสวยมากไปให้ใครใครก็ต้องตกใจโอ้ย แม่สุดยอดสุดยอด
ดูว้าวมากนะคะแตกต่างดูดีขึ้นทันสมัยขึ้นนะคะ
มันตรงใจและดูดีในนั้นมันมี story ของสับปะรดภูเก็ตมองแล้วดูดีขึ้น modern ขึ้นทันสมัยมากขึ้น
เห็นปั๊บอันนี้ใช่เลยเป็นผลิตภัณฑ์ของเราแน่นอนก็คือภูมิใจมากเลยค่ะสวยมากแล้วก็ดีใจมากเลยค่ะ
เป็นโครงการที่มีประโยชน์นะครับกรมทรัพย์สินทางปัญญามีการให้เครื่องหมายตรา GI ไปแล้วก็เติมด้วยภาพลักษณ์ใหม่ของบรรจุภัณฑ์ที่ถูกออกแบบใหม่โดยกระบวนการอย่างพิถีพิถันก็ทำให้ตรานี้ดูน่าเชื่อถือมากขึ้นก็เป็นแนวคิดเป็นนโยบายของกรมทรัพย์สินทางปัญญาที่ดีเยี่ยมเลยนะครับ
บรรจุภัณฑ์ถ้ามันมีดีไซน์ที่ดูน่าสนใจมากขึ้นมันก็จะยิ่งช่วยส่งเสริมภาพลักษณ์ของสินค้าเขาเนี่ยให้ดูน่าสนใจสามารถจดจำได้ง่ายขึ้นด้วย
ก็อยากให้โครงการนี้อยู่ต่อไปเรื่อยๆเพราะว่าอย่างน้อยก็เป็นส่วนที่ทำให้ผู้ประกอบการเนี่ยได้บรรลุถึงความฝันได้เห็นรอยยิ้มของผู้ประกอบการว่าเฮ้ยมันดีขึ้นกว่าเดิมแล้วมันช่วยทำให้เขาเนี่ยขายของได้มากขึ้นนะครับสุดท้ายรอยยิ้มจากผู้ประกอบการก็ส่งต่อมาให้นักออกแบบรวมไปถึงผู้จัดรวมถึงเจ้าภาพในงานนี้ทั้งหมดครับผม
ได้รับนะคะการคัดเลือกนะคะมาเป็น1ใน10เราดีใจมากนะคะขอบคุณกรมทรัพย์สินทางปัญญานะคะที่ให้โอกาสแล้วก็ออกแบบตัวบรรจุภัณฑ์ให้เราในครั้งนี้ขอบคุณทุกภาคส่วนนะคะขอบคุณมากค่ะ
ในบรรจุภัณฑ์ใหม่สามารถตอบโจทย์ในการไปต่อยอดในอนาคตได้ครับ เพิ่มยอดขายของเราได้มากขึ้นครับ
ดีใจจนพูดไม่ออกไปคุยกับในกลุ่มว่าเราได้คัดเลือกนะทุกคนก็แบบดีใจเราสำเร็จแล้วอะไรเงี้ยค่ะขอบคุณมากที่ให้โอกาสสนับสนุนและก็กระตุ้นให้เราได้เล็งเห็นความสำคัญในระดับที่ดีขึ้นมากขึ้นนี่ค่ะ
ดีใจค่ะ ถ้าสมมติว่าเราสามารถนำผลิตภัณฑ์ตรงนี้ออกไปสู่ตลาด เงินรายได้ทั้งหมดก็กลับไปสู่ท้องถิ่นทำให้มีกินมีใช้อยู่อย่างมีความสุข
การผสานพลังพลิกโฉมบรรจุภัณฑ์สินค้า GI ไทยครั้งยิ่งใหญ่ ที่กรมทรัพย์สินทางปัญญากระทรวงพาณิชย์ได้มุ่งมั่นตั้งใจปลุกปั้นสินค้า GI ไทยอันทรงคุณค่า เสริมสร้างศักยภาพที่เข้มแข็ง ให้กับสินค้า GI ไทยในทุกมิติ ผ่านโครงการพัฒนาสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ไทย ปีพ.ศ. 2566 นับเป็นก้าวแห่งโอกาสที่ช่วยเพิ่มศักยภาพให้แก่ผู้ประกอบการ ให้ก้าวสู่เวทีโลกได้อย่างแข็งแกร่ง มีความสามารถในการแข่งขันทางการค้าได้มากยิ่งขึ้นพร้อมเป็นกำลังสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศ ที่มั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืนต่อไป